คุณตาปฐมข้าราชการครูบำนาญได้ตัดสินใจออกไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลแต่ยังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งการมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีว่าวัดแห่งนี้แม้จะอยู่หลังเขาแต่ก็ไม่ได้ห่างไกลอะไรนักเพราะอินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อมกับโลกภายนอก วัดแห่งนี้คุณปฐมได้ออก survey ก่อนตัดสินใจโกนผมเขากับภรรยาได้ออกทัวร์ตระเวนหาข้อมูลหาวัดที่เหมาะสมเขาไม่ต้องการวัดใหญ่ๆผู้คนพลุกพล่าน วัดแห่งนี้อยู่นอกเมืองอุตรดิตถ์ออกไปทางเขื่อนสิริกิติ์ ถึงไม่ติดถนนใหญ่แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยวอะไรมีชุมชนรอบๆวัดที่ค่อนข้างหนาแน่น ครอบครัวจะสะดวกเวลาออกไปเยี่ยมไปถวายเพลก็ยังทัน เขาใช้จังหวะดีๆนี้กับโครงการบวชนาคหมู่ของวัดนอกจากจะไม่รู้สึกเหงาเขายังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกตั้งมากมายเขาใช้เวลากับการเข้านาคก่อนบวชนานเป็นอาทิตย์เพื่อปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตของสงฆ์ใช้ชีวิตกับนาคอื่นๆจึงไม่รู้สึกเหงา คุณปฐมยืดหยุ่นเรื่องระยะเวลาการบวชคือไม่ได้กำหนดตายตัวว่าจะบวชนานแค่ไหน ภรรยาก็เข้าใจดีและอนุโมทนากับคุณสามีเต็มที่ หลังงานบวชเสร็จสิ้นคุณปฐมซึ่งก็กลายเป็นหลวงตาปฐมไปแล้วเพราะอาวุโสที่สุดในรุ่น เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัดมีพระภิกษุสงฆ์น้อยลงจะทำศาสนพิธีใดๆก็ติดขัด มีการนิมนต์พระข้ามวัดกันบ่อยๆบางวัดไม่มีเจ้าอาวาสมีแต่พระลูกวัดไม่กี่รูปพระลูกวัดก็ทยอยลาสิกขา พอดีที่วัดนี้มีพระภิกษุสงฆ์ห้ารูปรวมเจ้าอาวาสด้วย วัดนี้มีเสนาสนะค่อนข้างสมบูรณ์จึงดูเหมือนเป็นวัดขนาดใหญ่แต่พอรู้ว่ามีพระจำวัดเพียงห้ารูปฟังแล้วก็ใจหายแถมยังมีญาติโยมจากวัดต่างตำบลมาขอเจ้าอาวาสเพื่อนิมนต์พระลูกวัดไปอยู่ประจำ หลวงพ่อเจ้าอาวาสเจาะจงถามความสมัครใจหลวงตาปฐม หลวงตาก็นิ่งอึ้งไปเหมือนกัน หลวงตาปฐมขอคิดดูก่อน ที่จริงก็ตัดสินใจได้แล้วว่าสมัครใจจะไปรับผิดชอบในการสืบทอดพระพุทธศาสนาเป็นศิษย์ตถาคตไปนานๆแต่ที่ยังไม่ตอบรับทันทีก็เพราะจะขอความเห็นจากครอบครัวก่อนเพราะหลวงตาปฐมไม่ได้คิดจะตัดขาดจากครอบครัวเลยเสียทีเดียว สุดท้ายก็ตอบรับเจ้าอาวาสไป เพราะหมดห่วงเรื่องครอบครัว โยมผู้หญิงผู้ประเสริฐก็อนุโมทนาสาธุด้วย หลวงตาปฐมรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทีละน้อย อยากจะผจญกับความยากลำบากตอนแก่ เพราะสุขสบายมาทั้งชีวิต ลูกเขยขับรถมารับถึงวัด เพื่อขนย้ายสัมภาระส่วนตัวและเครื่องอัฐบริขารต่างๆ ออกเดินทางไปวัดแห่งใหม่ ซึ่งหลวงตาปฐมพอจะรู้จักอยู่บ้าง ซึ่งวัดแห่งใหม่นี้กำลังจะร้างไร้ศิษย์ตถาคต ทราบแต่เพียงว่ามีพระหนุ่มรูปเดียวจำวัดเท่านั้น แต่อยู่ระหว่างเดินทางไปเยี่ยมโยมแม่ที่ต่างจังหวัด ก็ไม่แน่ว่าจะกลับมาหรือไม่ เรื่องการเลื่อนสมณศักดิ์นั้นไม่ได้อยู่ในหัวหลวงตาปฐมเลยสักนิด ต้องการเพียงจะละทางโลกเท่านั้น ประการสำคัญมีเจ้าคณะตำบลรักษาการเจ้าอาวาสวัดนี้อยู่แล้ว เมื่อคนในครอบครัวเห็นสภาพวัดแห่งใหม่แล้ว รู้สึกวังเวงมาก เหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ที่วัดนี้มานานแล้ว แม้แต่หมาวัดก็ไม่มีให้เห็นสักตัว โยมผู้หญิงถามว่าจะอยู่ได้ไหม หลวงตาปฐมบอกว่าอยู่ได้ พร้อมทั้งเปิดไฟฟ้าให้ดูก็เปิดติด สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เกือบเต็ม หลวงตาปฐมเริ่มรู้สึกลดความผูกพันกับครอบครัวลง เริ่มจะแน่วแน่ละทางโลก ครอบครัวก็สุขสบายแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เมื่อขนของลงไปเก็บไว้บนศาลาวัดเสร็จแล้ว ครอบครัวก็จากไป ทิ้งไว้แต่ความเงียบเหงา ไม่มีใครเลยในวัดนี้ หลวงตาปฐมต้องจำวัดที่ศาลาแห่งนี้ไปก่อน พรุ่งนี้ถึงจะเข้าไปสำรวจกุฏิหลังใดหลังหนึ่ง คืนนี้กางมุ้งบนศาลานี้จำวัดไปก่อน พรุ่งนี้เช้าออกบิณฑบาตตามวัดปฏิบัติของสงฆ์ หลังจากพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไป ม่านความมืดก็ปกคลุมไปทั่วบริเวณวัด ไม่นานก็ปรากฏเงาตะคุ่มตะคุ่มของผู้ชายคนหนึ่ง เดินขึ้นมาบนศาลา ด้วยเสียงเดินอันแผ่วเบา แนะนำตัวว่าเป็นสัปเหร่อของวัดนี้ เพิ่งทราบข่าวว่าจะมีพระมาจำวัดที่นี่ วัดนี้ว่างเว้นจากพระสงฆ์มาระยะหนึ่งแล้ว ถามว่าหลวงตาจะอยู่ได้ไหม หลวงตาปฐมยืนยันว่าอยู่ได้ มีอะไรน่ากังวลหรือเปล่า และคำถามที่สำคัญของหลวงตาคือ ที่นี่มีพระลูกวัดไหม สัปเหร่อตอบว่ามีพระหนุ่มอยู่รูปหนึ่ง แต่เดินทางไปเยี่ยมโยมแม่ที่พิษณุโลกตั้งแต่ออกพรรษา ไม่มีแววจะกลับมาอีกเลย ลุงสัปเหร่อเตือนว่าวัดนี้มีอาถรรพ์อยู่ทั่วทุกมุมวัด หลังเมรุเผาศพท้ายวัดมีกุฏิเก่าหลังหนึ่งถัดไปจะเป็นป่ารกทึบ เลยออกไปจะเป็นทุ่งนาถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเข้าไปใกล้กุฏิหลังนั้นไม่มีใครเข้าไปยุ่งกุฏิหลังนั้นมานานแล้ว ฟังแล้วหลวงตาปฐมอยากจะถามว่ามีอะไรน่าห่วงบ้าง และเป็นเพราะอะไรกุฏิหลังนั้นจึงเป็นส่วนที่ห่วงห้าม แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรหลวงตากลับไม่ปริปากถามเรื่องนี้ หลังจากแนะนำสถานที่ในวัดทุกอย่างแล้วลุงสัปเหร่อก็จากไปพร้อมกับความเงียบวังเวงเหมือนเดิมหลวงตาเดินไปเปิดไฟทุกดวงที่เปิดติดเพื่อขับไล่ความมืดและไล่ความอึมครึมไปด้วย พอสรงน้ำเสร็จก็ทำวัดเย็นอยู่รูปเดียวแล้วก็เข้าจำวัดในมุ้ง วันนี้เหนื่อยเดินทางมาพอสมควร ดึกสงัดหลวงตาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะมีเสียงหมาเห่าหอนรบกวนเหมือนมีคนกลุ่มหนึ่งจะเดินผ่านศาลาไปทางเมรุเผาศพที่มองเห็นยอดแหลมของปล่องควันตั้งแต่ช่วงบ่าย มันแปลกมากที่ไม่มีเสียงเดินทั้งๆที่มีคนไม่น้อยไม่มีเสียงพูดคุยกันเลย หลวงตามองตามหลังคนกลุ่มนั้นไป จากแสงไฟที่หลวงตาเปิดทิ้งไว้ทำให้มองเห็นคนที่เดินหลังสุด ทันใดนั้นเขาหันกลับมาหาหลวงตา คุณพระช่วยมันหันมาแต่หัวลำตัวไม่ได้หันตามมาเลย หลวงตาสะดุ้งเกือบจะร้องออกมาแต่หลวงตายังสามารถควบคุมอารมณ์ให้นิ่งได้ก่อนจะจำวัดยาวไปจนถึงตีห้า เช้ามืดพยายามไม่นึกถึงเรื่องสยองเมื่อคืนหลวงตาปฐมเตรียมตัวออกบิณฑบาต เช้านี้เมื่อย่างก้าวเดินออกไปตามเส้นทางในหมู่บ้าน ซึ่งห่างจากตัววัดไม่ไกลนัก ดูแล้วไม่ได้ล้าหลังมีบ้านพักอาศัยหนาแน่นมีรถยนต์มอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมาชาวบ้านตื่นเต้นที่เห็นมีพระมาบิณฑบาตนึกว่ามาจากวัดอื่นแต่พอรู้ว่าจะมีพระมาจำพรรษาที่นี่ก็รีบหาข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรกันยกใหญ่ เช้านี้ไม่ผิดหวังเลยมีศรัทธาญาติโยมมาใส่บาตรมากมาย เป็นการบอกข่าวให้ชาวบ้านทราบว่าจะมีพระมาอยู่ประจำที่นี่แล้ว ก่อนกลับวัดหลวงตาได้เอ่ยถามผู้คนที่ร้านค้าแห่งหนึ่งว่าบ้านสัปเหร่ออยู่ที่ไหน คุณป้าเจ้าของร้านทำสีหน้าตกใจถามกลับหลวงตาว่ารู้จักสัปเหร่อทีได้อย่างไร หลวงตาตอบว่าหัวค่ำเมื่อวานลุงสัปเหร่อเข้าไปหาที่วัดไปแนะนำอะไรต่างๆในวัด ขณะเดียวกันโยมผู้หญิงสูงอายุอีกคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆฟังแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแล้วเดินสเปะสปะจากไป หลวงตาได้แต่งง คุณป้าเจ้าของร้านค้ารู้สึกหนาวสะท้านขึ้นมาและจำเป็นต้องเฉลยให้ฟังว่าสัปเหร่อทีตายไปหลายเดือนแล้วคุณยายคนนั้นเป็นเมียแกเอง หลวงตาได้แต่อึ้งนึกไม่ถึงว่าจะเจอดีตั้งแต่วันแรก แต่เพื่อไม่ให้ความหวาดกลัวมันลุกลามออกไปหลวงตาจึงขอร้องคุณป้าว่าไม่ให้แพร่งพรายเรื่องผีสัปเหร่อถึงแม้ว่าจะปิดปากชาวบ้านไม่ได้ก็ตาม หลวงตาเดินกลับวัดพร้อมกับของใส่บาตรมากมายระหว่างทางรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามมาไม่ห่าง พอหันไปมองก็ไม่มีใครเดินไปหยุดไปเพราะคอยระแวงว่าจะมีใครไม่ประสงค์ดีเดินตามมา พอดีเส้นทางระหว่างวัดกับชุมชนมันก็เปลี่ยวนิดหนึ่งด้วย จนกระทั่งถึงซุ้มประตูวัดจึงปรากฏชายวัยกลางคนยืนรออยู่ บอกว่าเขาเป็นมัคคทายกวัดนี้ หลวงตาถามว่าเดินตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มัคคทายกบอกว่าไม่ได้เดินตามเขาตั้งใจเดินนำหน้ามาก่อนเพื่อมารอหลวงตาที่วัด หลวงตาปฐมได้แต่รู้สึกแปลกๆมัคคทายกวัดช่วยหลวงตาขนของจากบิณฑบาตไปเก็บไว้ที่ศาลาวัด หลวงตาจึงได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมของวัดนี้จากมัคคทายกหลายอย่าง หลวงตาสำรวจกุฏิต่างๆแล้วจึงเลือกกุฏิหลังหนึ่งและขนของขึ้นกุฏิซึ่งดูดีและสะอาดสะอ้านกว่าหลังอื่นมัคคทายกก็ช่วยหลวงตาทุกอย่างพร้อมทั้งบอกว่าหลวงพี่โสพลคือพระหนุ่มที่เดินทางไปเยี่ยมโยมแม่ยังไม่กลับมา ข้อมูลเพิ่มเติมคือพระโสพลเป็นพวกที่ชอบสักเสกเลขยันต์ชอบเล่นคุณไสยเป็นชีวิตจิตใจแถมยังป่วยเรื้อรังอีกมักจะมีปัญหากับลุงทีสัปเหร่อประจำวัดนี้ด้วย หลังจากที่พระหนุ่มเดินทางไปเยี่ยมโยมแม่ไม่นานลุงสัปเหร่อก็ตายไปอย่างปริศนา มัคคทายกบอกว่ากุฏิของพระโสพลอยู่ท้ายวัดโน่นเมื่อก่อนมีวัยรุ่นมามั่วสุมด้วย เมื่อช่วยขนย้ายสัมภาระทุกอย่างแล้วมัคคทายกก็ลากลับไป วัดนี้มีเสนาสนะที่ค่อนข้างสมบูรณ์มีโบสถ์มีศาลาเมรุเผาศพศาลาธรรมสังเวชมีกุฏิหลายหลังวัดก็อยู่ไม่ไกลจากชุมชน มีห้องน้ำแยกชายหญิงจำนวนมากเข้าใจได้ว่าเมื่อก่อนน่าจะมีคณะศรัทธาญาติโยมมาจากต่างถิ่นมาทำบุญพระป่าสามัคคีหรือมาทอดกฐินไม่น้อยจึงมีห้องน้ำเอาไว้บริการแขก เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่มีพระสงฆ์มาอยู่ประจำเลย ถ้าพระหนุ่มไม่กลับมาก็ดีเหมือนกัน เพราะคงจะเป็นปัญหาให้คอยแก้ไข ค่ำนี้หลวงตาจำวัดอยู่รูปเดียวบนกุฏิ สวดมนต์เย็นไม่ขาด เวลาผ่านไปจนกระทั่งดึกสงัด มีเสียงหมาเห่าหอน รู้สึกแปลกใจที่ไม่มีหมาที่วัดนี้เลย แต่กลับมีเสียงเห่าหอนของพวกมัน หลวงตาเห็นเงาวูบไหวของคน จึงเดินลงมาจากกุฏิ ปรากฏเงาร่างของพระภิกษุรูปหนึ่ง เชื่อว่าน่าจะเป็นพระหนุ่มที่ไม่อยากจะรอคอยแล้วนั่นเอง พระหนุ่มที่ห่มจีวรแบบห่มคลุม เหมือนเพิ่งมาจากข้างนอก กำลังจะเดินผ่านไปทางท้ายวัด พระภิกษุหนุ่มหันกลับมาช้าๆ หลวงตารู้สึกหนาวเยือกโดยไม่มีเหตุผล ทั้งๆที่พระหนุ่มก็ดูเหมือนจะปกติดี เพียงแต่เห็นหน้าไม่ชัด หลวงตาปฐมถามออกไปว่าใช่พระโสพลหรือไม่ พระหนุ่มตอบสั้นๆว่าใช่ แต่ซุ้มเสียงแหบพล่าเหมือนคนไม่สบาย ฟังแล้วไม่รู้หลวงตาจะดีใจหรือไม่ พระหนุ่มเดินหายไปทางกุฏิท้ายวัดใกล้เมรุเผาศพ ตรงกับที่มัคคทายกพูดเอาไว้ บนกุฏิของพระหนุ่มยังมืดมิด ไฟฟ้าก็ยังไม่เปิด เสียงหมายังเห่าหอนดังแว่วมาจากไกลแสนไกล คืนนี้ทำใจไว้แล้วว่าจะต้องเจออะไรอีกบ้าง จะต้องตั้งมั่นแน่วแน่ที่จะสยบมาร ทั้งๆที่หลวงตามีแต่บทสวดอิติปิโสเป็นอาวุธเท่านั้น ที่เหลือคือจิตใจที่กล้าแข็ง ผ่านไปไม่นาน หลวงตาเข้าจำวัดยังไม่หลับด้วยซ้ำ ก็มีเสียงเคาะประตูกุฏิดังขึ้น แต่ยังไม่ถามว่าเป็นใคร หลวงตาลองนั่งสมาธิ เป็นการทำสมาธิในสถานการณ์จริงครั้งแรก ซึ่งก็ได้ผล จากตาในของหลวงตา หลวงตาเห็นภูตผีลุมล้อมอยู่ข้างล่างกุฏิเต็มไปหมด มีแต่วิญญาณที่เต็มไปด้วยรูปร่างพิกลพิการ แต่ที่ตาในยังมองไม่เห็นเลยคือ วิญญาณกลุ่มนี้มาจากไหน ใครเป็นคนควบคุม เพราะความสามารถของท่านมีเพียงเท่านี้ เช้ามืด หลวงตาเดินไปท้ายวัด ตั้งใจจะปลุกให้พระโสพลเตรียมตัวออกบิณฑบาต และจะขอให้พระหนุ่มโสพลขึ้นไปตีระฆัง เพื่อให้ญาติโยมในหมู่บ้านได้เตรียมตัวทันใส่บาตร แต่ก็ต้องแปลกใจว่าประตูห้องถูกปิด คล้องแม่กุญแจล็อกเอาไว้เรียบร้อย สงสัยว่าพระหนุ่มจะออกไปไหนตั้งแต่ก่อนที่หลวงตาจะตื่น หลวงตาคงต้องออกบิณฑบาตเพียงรูปเดียวอีกแล้ว เรื่องที่น่าหนักใจคือสหายธรรมิกหนุ่มผู้ลึกลับตอนนี้อยู่ไหนเพราะลางสังหรณ์ก็คือพระโสพลยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เมื่อคืนที่ผ่านมาหลวงตาไม่แน่ใจเลยว่าหลวงตาคุยกับคนหรือไม่ คืนนี้เป็นคืนที่สามที่เข้าจำวัดที่นี่หลวงตาปฐมใช้ชีวิตที่เป็นปกติแต่เหมือนการเคลื่อนไหวทุกอย่างของหลวงตาจะมีสายตาลึกลับจ้องมองหลวงตาอยู่ตลอดเวลาพอหันไปมองตรงๆก็ไม่มีใคร คืนนี้หลังสวดมนต์เย็นยังไม่ทันที่หลวงตาจะได้ทำอะไรพลันหางตาก็มองเห็นแสงไฟส่องสว่างมาจากกุฏิท้ายวัดซึ่งก็คือกุฏิของพระโสพลซึ่งไม่เคยเห็นเปิดไฟมาก่อน กำลังจะดูว่าพระหนุ่มกลับเข้ามาหรือเปล่า พลันแสงไฟก็ดับลง สักครู่ไฟฟ้าที่ศาลาวัดก็สว่างขึ้น ศาลาวัดซึ่งไม่ได้ไกลไปจากกุฏินี้นักพอจะมองเห็นเงาคนที่จะเดินไปเปิดหรือปิดไฟ แต่ก็ไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวใดๆ แต่แล้วแสงไฟที่ศาลาวัดก็ดับลง และดวงไฟที่หน้าโบสถ์ก็สว่างขึ้น แค่อึดใจก็ดับลงคราวนี้วัดทั้งวัดก็มืดสนิท นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ สักครู่ต่อมาก็มีเสียงหมาหอนอยู่ท้ายวัดเสียงหอนที่เย็นเยือกใกล้เมรุเผาศพ บรรยากาศแบบนี้ไม่แปลกใจเลยว่าวัดนี้จะร้างไร้พระภิกษุสงฆ์ หลวงตาเชื่อแล้วว่าพระหนุ่มรูปนั้นไม่ได้ดำรงชีพเหมือนคนปกติอีกแล้ว และแล้วก็ปรากฏกายของพระหนุ่มยืนอยู่กลางลานวัดรูปร่างสูงเลยหลังคากุฏินุ่งห่มเพียงสบงขาดขาดปกปิดร่างกายเท่านั้นไม่มีจีวรไม่มีอังสะ จากแสงไฟบนกุฏิเผยให้เห็นรอยสักต่างๆเต็มร่างกายของพระหนุ่ม ใบหน้าที่กร้านดำดวงตาลึกโบหน้าตอบปากเสยะร่างกายที่เต็มไปด้วยรอยสักอักขระ ผอมแห้งผิวหนังแห้งลีบติดกระดูก ชัดเจนแล้วว่ามันคือสภาพของภูตผีภูตผีอันเป็นเปรต เคลื่อนไหวเชื่องช้าหลวงตาต้องใช้บทสวดอุทิศส่วนกุศล อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ในที่สุดเปรตพระหนุ่มก็กลายเป็นกลุ่มควันลอยเข้าไปในกุฏิของตัวเองที่ท้ายวัด หลวงตายืนตัวชาเพ่งมองด้วยความหวาดหวั่น ไม่นานก็รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง หลวงตาปฐมจึงรีบขึ้นกุฏิจะเข้าจำวัดถึงแม้จะรู้ว่าไม่สามารถข่มตาหลับได้ พลันก็มีเสียงเดินอันแผ่วเบาเดินขึ้นกุฏิมายืนบนนอกกระชาน เป็นร่างของสัปเหร่อทีเขาก้มลงกราบหลวงตาอย่างนอบน้อมมีเสียงพูดในเงาสลัว คุณตาทีแนะนำให้หลวงตากลับไปจำพรรษาที่วัดเดิมที่นี่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ไม่มีพระสงฆ์รูปใดจำพรรษาที่นี่ได้นาน หลวงพี่โสพลเล่นคุณไสยจนตัวตายเขาไม่ได้ไปเยี่ยมแม่อย่างที่เข้าใจกันเขายังอยู่ที่นี่อยู่วัดนี้อยู่จนตัวตาย หลวงตายังไม่ทันจะเอ่ยถามอะไรคุณตาทีก็อันตรธานหายไป พอลืมตาขึ้นมาถึงได้รู้ว่าตัวเองฝันไปสัปเหร่อทีคงต้องการจะบอกอะไร หลวงตาออกเดินบิณฑบาตตอนเช้าเหมือนเดิมอันเป็นวัดปฏิบัติที่ไม่เคยบกพร่อง ระหว่างออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ท่านได้พบกับโยมผู้ชายที่เป็นมัคคทายกคนเดิมหลวงตาปฐมขอให้เข้ามาช่วยอะไรบางอย่างในวัดพร้อมเครื่องมือบางอย่าง หลวงตาปฐมกับมัคคทายกขึ้นไปบนกุฏิพระโสพล มัคคทายกออกแรงงัดแม่กุญแจที่คล้องประตูอยู่ เมื่องัดออกมาแล้วสิ่งที่ปรากฏอยู่ในห้องจำวัดของพระโสพล นอกจากกลิ่นเหม็นอับแล้วก็คือซากศพของคนที่เหลือแต่โครงกระดูกซึ่งยังนุ่งห่มสบงและอังสะอยู่มีเครื่องบูชาต่างๆข้าวของที่เกี่ยวข้องกับการทำพิธีทางไสยศาสตร์ที่เต็มไปด้วยหยักไย่ มัคคทายกวัยกลางคนถึงกับตกตะลึง หลวงตาปฐมขอให้มัคคทายกไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านและขอให้ผู้ใหญ่บ้านมาพร้อมกับชาวบ้านจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นพยานและช่วยกันนำข้าวของต่างๆออกมาจากห้องจำวัดรวมทั้งซากศพนั้นด้วยเพื่อจัดการฌาปนกิจทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้ถูกต้องปลดปล่อยวิญญาณให้หลุดพ้นจากการจองจำของหลวงพี่โสพล หลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันลำดับความคิดประติดประต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เชื่อมโยงกัน ทุกคนเห็นตรงกันว่าน่าจะเป็นสัปเหร่อทีที่เป็นคนใส่กุญแจขังพระโสพลเอาไว้จนมรณภาพ สัปเหร่อทีก็คงจะเห็นว่าพระหนุ่มกำลังคลั่งและหลงกับอวิชชามากเกินไป ซึ่งช่วงเวลานั้นพระโสพลน่าจะกำลังมีอาการคลั่งวิชาและกำลังอาพาธหนักด้วย ภายหลังที่พระหนุ่มได้มรณภาพไปแล้วสัปเหร่อทีได้ทำการสะกดวิญญาณพระหนุ่มเอาไว้เพราะสัปเหร่อแทบทุกคนจะมีคาถาสะกดวิญญาณเสร็จแล้วใส่กุญแจห้องเอาไว้เหมือนเดิมแล้วทำให้ชาวบ้านเข้าใจว่าพระหนุ่มไปเยี่ยมโยมแม่ที่ต่างจังหวัด แต่เกิดคำถามในใจของหลวงตาคือทำไมสัปเหร่อทีถึงได้ตายหลังจากนั้นไม่นานเลยและตายด้วยอาการป่วยที่ไม่ชัดเจนคือไหลตาย ต่อมาก็ไม่ปรากฏภูตผีและวิญญาณออกมารบกวนอีก วัดนี้จึงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง มีญาติโยมเข้าวัดมาทำบุญชาวบ้านก็ให้ลูกหลานมาบวชที่วัดนี้หลวงตาปฐมก็กลายมาเป็นพระอุปัชฌาย์ เริ่มมีงานบุญงานรื่นเริงเหมือนเมื่อหลายปีก่อน เรื่องของหลวงพี่ที่หายไปก็มีเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแอดมินขอบพระคุณมากครับ
เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงบางส่วน บางส่วนเป็นเรื่องที่ผู้เขียน จินตนาการขึ้นมา ทั้งชื่อบุคคล ชื่อสถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้เนื้อหาครบถ้วน สมบูรณ์และให้อรรถรสในการฟัง ผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณในการฟัง และฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ